สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 13 มีนา 2564 นะครับก็มีอุปกรณ์ เข้าใหม่หลายรายการนะครับ แล้วก็รถไถนะครับ ฐานขุดมันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 9,900 นะครับ ตัวนี้ 12,500 นะครับ ตัวใหญ่ 14,500 นะครับ ฐานใหม่ก็มีนะครับ มาดูรถนะครับคูโบต้า L3608 คันนี้เช็คพร้อมใช้ปรับสภาพเปลี่ยนยางใหม่ สี่เส้นนะครับ ฐานใหม่ใบดันใหม่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ L4508 คันนี้เช็คพร้อมใช้นะครับ รถเดิมๆสีเดิมๆสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดียางหลังใหม่นะครับ ราคา 289,000 บาทนะครับ คันนี้ 45 นะครับ 250,000 นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น คันนี้ L 3608 นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับเก็บสีเรียบร้อยนะครับ คันนี้ 285,000 บาทนะครับ ยางหลังสภาพ 90% นะครับ คันนี้ L3408 คันนี้เครื่อง หลวมนิดนึงนะครับ เริ่มมีไอระบายแล้วนะครับ อย่างอื่นใช้งานได้ปกตินะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นอยู่ที่ 165,000 บาท คันนี้ ยันมา EF 352T นะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ 185,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น L2808 คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีเดิมๆ 185,000 นะครับ กับ 34 คันนี้เหมือนกันนะครับ เท่ากัน 185,000 เข้ามาใหม่นะครับไคโอตินะครับ50 แรงนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้ <coughs> ไม่มีรั่วซึมนะครับ ราคาอยู่ที่225,000 บาทนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตรเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับใบดันผานพวนนะครับ เดี๋ยวดู สวยเดิม ยางก็สัก ยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สัก 40% นะครับ ท้ายเทยแห้งนะครับรถแห้งดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ใบดันผ่าน 5 นะครับ 50 แรงราคาเบาๆนะครับ 225,000 บาทนะครับ อันนี้พร้อมใช้ 225,000 บาท ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ อิสกินะครับ22 แรง 50,000 บาทนะครับ ตัวนี้35 แรงโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบดันผานพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ คันนี้ ลดราคาจาก 49,000 นะครับตัวนี้พอดีหางขายไปแล้วก็เหลือล้อเหล็กล้อยางนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 45,000 นะครับ 45,000 บาท ตัวนี้ 39,000 นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ อุปกรณ์โรตารี่ตัวนี้2 เมตร 20นะครับ2 เมตร 20 43,000นะครับต่อรองได้นะครับ ตัวนี้2 เมตร 20เหมือนกันนะครับ 40,000 ผ่านมือ2ผ่าน3นะครับของรถไถฟอร์ดนะครับกับ ผานใหม่นะครับผาน5ใบ22ราคาอยู่ที่ 26,500 นะครับ มีรถเข้าใหม่ ยังอยู่อีกนะครับ คันนี้จะเป็นจอห์นเดียร์นะครับ 5045D นะครับรถจดทะเบียนปี60นะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับรถสวยเดิม 355,000 บาทนะครับ รถสวยแห้งๆเดิมๆนะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดี เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ ขนาดเท่ากับพวก M5000 นะครับคันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้า อำเภอบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรนะครับ มา สั่งจองไว้แล้วนะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับฟอร์ด 6,600 ตัวเต็มนะครับตัวนี้แห้งๆเดิมๆนะครับ อุปกรณ์ผานตัวตัดหญ้าก็มีนะครับราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับ โรตารี่ราคาเริ่มต้นที่ 45,000 นะครับเมตร 60มีฟอร์ดเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวไปพาไปชมนะครับฟอร์ด 6,600 นะครับตัวนี้ตัวเต็ม <coughs> เครื่องเกียร์ดีนะครับ สวยๆเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่อง T5 นะครับ T5 สีเดิมๆนะครับตัวนี้ ล้างแล้วแจ่มเลยครับยาง 85-90% วันนี้น้องไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวป้า สวัสดีคุณลูกค้าหน่อยค่ะสวัสดีไหม สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวดูรถกันก่อนนะครับเดี๋ยว พามาชมนะครับอันนี้เครื่อง T5 นะครับ เต็มตัวนะครับ ดูขาคัดยังเอี่ยมๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีดามนะครับยางหน้าก็ พอใช้ได้นะครับยางหลังสวยเลยนะครับ 85% 80-90% ได้ ท้ายแห้งดีนะครับ มาพร้อมกับเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ 269,000 บาทนะครับ สวยๆ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางสวย 269,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ